เหตุผลง่ายๆที่ป้าหมวยและลุงประหยัดหันมายึดอาชีพรับเหมาขยะและบ่อส้วมนั่นก็คือพวกเขาไม่เคยผิดหวังแม้สักครั้งเดียวกับธุรกิจนี้ ทั้งสองใช้เวลาเพียง6วันเรียนรู้รายละเอียดของงานจากเครือญาติก่อนที่จะผันตัวเองมาทำอาชีพนี้อย่างจริงจังครับ
ที่มากสุดตอนนั้นก็ได้ประมาณ2 โล 4น้อยสุดก็ประมาณ 40-50 กรัม คิดแล้วก็แต่ 70-80 ก็มี
ผิดหวังมาเยอะอะ แต่มาเจอตัวนี้ก็โอเค ทุกวันอยู่ได้ก็เพราะตัวนี้ แต่มันก็เป็นงานสกปรกอะนะ หากบางคนก็เห็นเขาก็จะรังเกียจ
เราใช้เวลา1วันเพื่อติดตามการปฏิบัติภารกิจล่าทองคำครั้งนี้ โดยเริ่มจากการเตรียมอุปกรณ์ก่อนจะมีการออกตระเวนเก็บงานในแต่ละครั้ง อุปกรณ์สำคัญที่สุดที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือกะลาครับ เพราะอะไรเดี๋ยวเราลองไปติดตามชมครับ จุดหมายปลายทางของการออกตระเวนครั้งนี้อยู่ที่จังหวัดนครปฐม เป็นบ้านสองหลังนี้ครับ เมื่อมาถึงสิ่งแรกที่ป้าหมวยต้องทำก็คือ
ตัวนี้ก็คุยราคาเขาดูของ
ความสำคัญของกะลาก็คือ ใช้ร่อนดูปริมาณของเศษทองในแต่ละที่ ก่อนป้าหมวยจะตีราคาเหมาซื้อขยะและบ่อส้วม เพราะผิวสีดำของกะลาจะตัดกับสีของทองจนทำให้เห็นปริมาณอย่างชัดเจน
เจ้ วันนี้เท่าไหร่จ้าเที่ยวนี้
5
25ขอสัก22ได้ไหม
ก็มากันแล้วกัน
เอากันนะ ซื้อกันประจำ
รวมสองหลังป้าหมวยเหมาในราคา 55,000 บาท เมื่อตกลงราคากันได้แล้ว นั่นก็หมายถึงทุกตารางนิ้วของพื้นที่ในบ้านทั้งสองหลังที่มีขยะหรือสิ่งปฏิกูลป้าหมวยสามารถเก็บเอาไปได้ทุกอย่าง เริ่มตั้งแต่เศษฝุ่นที่หน้าบ้าน ท่อระบายน้ำ ซึ่งต้องเอากระสอบทรายลงไปกั้นน้ำที่จะไหลเข้ามาระหว่างบ้านสองหลังนี้ ขยะในบริเวณบ้านที่น่าจะมีเศษทองคำมากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะพรมปูพื้นครับ ที่ต้องเก็บไปด้วย ทั้งสองสถานที่นี้ใช้เวลากว่าครึ่งวันแล้วครับ นี่ก็น่าจะพอสำหรับการล่าทองในแต่ละครั้ง แต่มีสิ่งปฏิกูลบางอย่าง ซึ่งทุกๆครั้งป้าหมวยต้องเก็บกลับไปนั่นก็คือ อุจจาระที่อยู่ในบ่อส้วมครับ เพราะนั่นถือว่าเป็นขยะทองคำที่จะทำกำไรให้กับป้าหมวยนะครับ
ทีแรกเลยเด็กไม่กล้าทำเด็กทำไม่ได้ ก็เลยต้องไปจ้างคนมาทำจ้างพวกดูดซ่วมเนี่ยแหละ จ้างลูกน้องเขามาทำให้ดู เพราะว่าพอเด็กเห็นน่ะเห็นแล้วมันทำใจไม่ได้ เพราะเมื่อก่อนเราไม่เคยเอาเลยไง เราเอาแต่บ่อดักอย่างเดียวไงบ่อดักที่เขาอาบน้ำใช่ไหมล้างทองมาบ่อดักอย่างเดียวเขาเอาได้ตรงนั้นพอไปเอาตรงนั้นเด็กที่นี่บอกคงก็ทำใจกันไม่ได้ เพราะเด็กจะกินข้าวเหนียว ปั้นข้าวยังไม่กล้าปั้นกันเลย รังเกียจ พอตอนหลังได้เจ้านั้นมากิโลครึ่งก็เลยเดี๋ยวนี้เขาทำใจกันละ เพราะเขารู้ว่ามีทอง พอเราได้แล้วก็มีให้เขาอย่างเงี้ยพิเศษให้เขาเขาก็เลยเอากัน มีแต่น้อย
ใช้ความอดทน บางทีก็ร้อน ก็เหนื่อยบางทีก็เหม็น
มันชินทำบ่อยทำทุกวัน
ก่อนหน้านี้เพียง1สัปดาห์ป้าหมวยได้ไปเหมางานที่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งบ้านนี้มีบ่อส้วมถึง3บ่อและถูกเก็บมานานเกือบ1ปีแล้ว นั่นก็หมายถึงปริมาณทองที่สะสมอยู่ในบ่อก็จะมากตามระยะเวลาไปด้วยป้าหมวยจึงต้องเก็บไปให้ได้มากที่สุด และครั้งนั้นนั่นเองที่ทำให้ป้าหมวยได้ทองถึง17บาท คิดเป็นจำนวนเงินถึงเกือบ 200,000 บาททีเดียว ในประเทศไทยมีผู้ทำอาชีพนี้ประมาณเกือบ50ราย มีบางรายทำแล้วก็ขาดทุน เพราะไม่มีความชำนาญ และไม่มีประสบการณ์มากพอ แต่สำหรับป้าหมวยและลุงประหยัดแล้ว นับว่าประสบความสำเร็จกับอาชีพนี้มาโดยตลอด 15 ปีครับ ขณะที่ป้าหมวยออกตระเวนเหมางานอยู่นั้นลุงประหยัดก็จะทำหน้าที่อยู่ที่โรงงานครับ
หน้าที่ผมก็อยู่ในเตาเนี่ยนะฮะดูแลพวกงานในเตาทั้งหมด พวกที่ตากเลนพวกหลอม พวกไล่ตีแล้วก็มากัดทองพวกนี้คุมอยู่ในนี้ทั้งหมดนะฮะ จนกว่าจะเป็นก้อนทองออกมา
นี่คือขยะและสิ่งปฏิกูลที่แต่ละครั้งต้องนำมาที่โรงงานเพื่อส่งต่อให้ลุงประหยัด และทันทีที่ป้าหมวยเอาขยะทั้งหมดที่เหมาได้มาถึงโรงงานขยะแห้งก็จะนำเอาไปเผาในเตาเผา ส่วนสิ่งปฏิกูลและอุจจาระก็จะนำมากรองเอาน้ำออกก่อนจะนำไปตากแห้งโดยใช้เวลาประมาณครึ่งวัน จากนั้นก็จะเก็บไปเผาเหมือนกับขยะแห้ง แต่ถ้าเป็นหน้าฝนลุงประหยัดก็จะเอาเลนนี้ไปกวนที่เตาจนมันแห้ง จากนั้นเอาไปหลอมเตาน้ำมันความร้อนสูงแล้วเอาไปทุบไล่สิ่งแปลกปลอมออกเพื่อให้เหลือแต่เม็ดทอง
ก็ไปตำเล็กๆก่อน
จากนั้นก็นำมาลวนให้แห้งแล้วนำไปเป่าไฟจนกลายเป็นก้อนทองคำอย่างที่เห็นครับ
คิดอยู่ในใจว่ามันกินนู่นกินนี่ไงเข้าไปในนี่ไงมันก็น่าจะมี ก็เลยไปขอเขา เขาบอกจะเอาไปเลยเพราะเขาให้คนดูดทิ้งเรื่อยเลย เราก็บอกว่า มันระยะมันตั้ง5 ปีบริษัทนั้นอะที่ได้มากิโลครึ่ง5 ปี ก็เลยบอกงั้นก็ขอมาทำดูหน่อยแล้วกัน มันก็เลยพอดีมันก็เลยเจอจริงๆก็เลยรู้มาตั้งแต่ครั้งนั้น จนทุกวันนี้ไปเก็บที่ไหนก็จะต้องเอาบ่อด้วย
ดูมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนคงตั้งคำถามว่า ทองที่ได้มานั้นมาจากไหนแล้วทำไมมันไปอยู่ในบ่อส้วมได้อย่างไร ลองฟังคำตอบจากปากของช่างทำทองเหล่านี้กันครับ
เราปัดมือไม่สะอาดอะไร มันก็ติดตามเสื้อผ้าบางทีมือ บางทีถ้าเกิดไปดูดบุหรี่ก็อาจจะติดก้นบุหรี่ไปได้มันจะไปทั่วไปหมด
ถ้าเกิดเป็นบ่อน้ำทิ้งเนี่ยอาจจะมี มันมีพวกมันติดร่างกายเราไปเนี่ย อาบน้ำมันจะลงท่อ
เพราะว่าเวลาซักผ้าเนี่ยมันจะมีเศษ เวลามันเศษที่เราติดตามเนี่ยในพ่นเนี่ยมันติดเสื้อผ้าใช่ป่ะแล้วก็เวลาไปซักอะมันก็ติดอยู่ต้นก้นและกระมัง
ฝุ่นทองที่แทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า อาจจะลงไปปะปนอยู่ในอาหาร ประกอบกับช่างอาจจะลืมล้างมือก่อนทานอาหาร ทำให้ฝุ่นทองติดเข้าไปในร่างกายก่อนถ่ายออกมาทางอุจจาระ นี่จึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้บ่อส้วมนั้นมีทองครับ ป้าหมวยกับลุงประหยัดเคยทำรายได้จากทองในบ่อส้วม สูงถึงล้านกว่าบาทในครั้งเดียวนะครับ นั่นหมายถึงทองที่มีน้ำหนักกว่า 131 บาททีเดียวครับ